ตืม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 ขนแหว่งตืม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  ตืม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 ตอนนี้กำลังต่อนี่อยู่ ส่วนที่มันเป็นแบบห้องโดยสาร ถึงไม่ขาไม่ไหวแล้วอะ ผมว่าเราอาจจะต้องยอมแพ้แล้วแหละ เรื่องนี้สอนให้รู้ว่า เราอย่าไป ลองดีกับอะไรก็ตามที่ทำให้เราปวดหลัง สุขภาพเราสำคัญกว่า เรายอมแพ้ได้เรื่องนี้ เดี๋ยวค่อยมาต่อทีหลัง <sighs> นะ ต่อชิวๆดีกว่า เราอย่าไปสู้กับมันเลย จริงๆปวดขาด้วย <laughs> ปวดหลังอย่างเดียว ยืดขายืดขา How are you? I got a backache, a leg ache, an eye ache <laughs> ปวดลูกตาด้วยอะมึน ไม่ไหวแล้ว วันนี้เราต้องยอมแพ้กับน้อง mission เราไม่ complete เราอย่าไปสู้อะไรกับมัน อย่าไปสู้กับมันเลย ผมแบบ ผมรู้สึก เศร้าเสียใจที่ ไป look down AT-AT ตัวนี้ ว่าคิดว่าจะสามารถต่อเสร็จได้ภายใน1 วัน สู้ไม่ไหวจริง <laughs> เดียวเดียวคืออยู่ตั้งแต่ ช่วงบ่ายแล้วนะ ยังเข้ามาดูอีกเหรอ ยอมแพ้จริงไม่ไหวแล้ว เหนื่อยใจ <sighs> เมื่อยขาด้วย บอกเข้าใจนะครับ ขอบคุณนะครับ ผมมีบอกพี่มิวอ่อนนะ ไม่ไหวนะจริงๆ ถ้าต่อเสร็จน่าจะนู่นอะ เหมือน อะกล่องหนึ่งประมาณ3 ชั่วโมง หรืออีก2 กล่องอะอีก6 ชั่วโมงอะนับจากตอนเนี้ยตี 2อะ แบบตีคือถ้านี่นะ อย่างเร็วนะตี 2อะ คนยังไม่อาบน้ำแล้วค่อยอาบน้ำ เพิ่งทำภารกิจส่งคนไปเรียน เดี๋ยวค่อย อะไรเนี่ย Safe flight เดี๋ยวบินตามไปให้พี่เลี้ยงข้าวตามมาดิ ตามมาเที่ยวมา Hi Dad Hi Dad ปวดขาจังเลยอ่ะ Let's speak English together. Alright, alright. I think I'm not gonna finish this AT-AT today, so let it go. <laughs> Bye. At first, I shouldn't look down for this huge Lego. I can finish it in one day, so let it go. I got my back ache because of this. <laughs> ใบหวยอะเลขอะไรดีอะไม่รู้อ่ะซื้อเลข AT-AT สิ มีกี่ตัวลองไปดูมันมีเท่าไหร่อ่ะสี่ตัว พี่มิวขอแฟนหนูให้หน่อยอยากไปส่งพี่ แฟนน้องอะไรอ่ะ แฟนน้องลูกตาลครับ ขออนุญาตให้น้องลูกตาลไปส่งพี่หน่อยนะครับ นี่แหละ What will you do next? Have a shower? Or I think it's time to continue the research. I think I'm gonna write some literature review about the new industry that I choose for this doctoral degree thesis. So I changed from the master degree. It's about hotel, about car rental business, about flight. But this time I'm gonna change it. <gasps> Show Chopper, please. He's sleeping next to AT-AT here. Here, he is sleeping next to the bottom part of the lower part of AT-AT here. Look, look. Look at his hair. They are not growing up. They're not growing up. Here, AT-AT is taller than Chopper a lot.
And here the cockpit. And here <laughs> there are a lot of it. And there is one box left. <sighs> Oh. Chopper tired. ไอ้หนูทำอะไรอ่ะ Marry me please. So sorry. โอ้โอ้โอ้ชอปเปอร์นะชอบกินขนตัวเองสำลักอีกแล้วชอปเปอร์มามาขึ้นหนีเที่ยวกลับมาบ้านแล้วเรากินข้าวอยู่ไม่ใจอะไรหนูมามาหนีเที่ยวกลับมาบ้านแล้วต่อกี่ชั่วโมงแล้วโหหลายชั่วโมงแล้วว่าไม่ไหวแล้วว่าปวดแขนไม่ใช่ปวดแขนแต่นิ้วเริ่มปวดแล้วนะเดี๋ยวนิ้วแดงมาแล้วก็ปวดขาด้วยต่อแข่งกับบ้ายังไม่ได้ต่อเลยมาแข่งกันเลยพี่ฟอร์ดสวัสดีครับขาก็ปวดหลังก็ปวดพี่เฟียสสวัสดีครับเต็มปากอย่าเลยพี่เฟียสสวัสดีครับโอ้ยคิดถึงเดี๋ยวซิงเกิลใหม่ขอไปโปรโมทนะครับพี่เฟียสต่อเลโก้เสร็จยังไม่เสร็จเลยวันนี้ไม่น่าเสร็จแล้วเรายอมแพ้เพราะว่ามันทำให้ผมปวดหลังมากเลยแฮ่แฮ่ปวดหลังอ่ะเจ็บนิ้วแช่น้ำเย็นปวดหลังขาแขนจริงเราไม่ควรจะไปต่อสู้กับอะไรที่ทำให้เราปวดเนื้อเมื่อยตัวถึงแม้เราจะยังอายุน้อยอยู่ก็ปวดได้เลโก้เขาไม่ได้มีกฎให้ต้องต่อเสร็จภายใน1วันจริงครับเราหาทำทำไมเนี่ยไม่ไหวเลยไม่น่าหาทำเลยเหนื่อยขาจังเลยเหนื่อยขาจังเลยไม่มีใครนวดให้เลย Going to study my exam will be starting the day after tomorrow อายุน้อยก็ปวดหลังได้ใช่ไหม เอาจริงตอน ผมอยู่มหาลัยแบบปีหนึ่งปีสองยังเคย ชวนกันไปเดทที่นี่ร้านนวดเลย <laughs> เป็นคนที่ชอบนวดมาตั้งนานแล้ว เดี๋ยวเสร็จแล้วผมจะไปอ่าน paper ต่อแล้วดีกว่าแล้วเดี๋ยวค่อยมานี่ดีกว่าค่อยมาต่อวันหลัง ยังเหลืออีกหลายวันก่อนวันที่สอง เมื่อไหร่จะมีคอนแล้วครับ ก็ รอก่อนนะครับเดี๋ยวต้องไปถ่ายซีรีส์ที่เกาหลีก่อน แล้วก็กลับมาก็ถ่ายซีรีส์ที่ไทย ละครแล้วกันละครที่ไทยต่อแล้วก็ซีรีส์ด้วย เดี๋ยวถ่ายหลังจากเกาหลีก็จะเริ่มถ่ายซีรีส์กับน้องแพรวาแล้ว อยากถ่ายเรื่องนั้นมากเลยบทน่ารักอยากเล่น แต่เรื่องที่ไปถ่ายที่เกาหลีก็บทน่ารักนะ เดี๋ยวไปถึงก็ต้องไป fitting แหละ จะมี fan meet ไหมรอติดตามนะครับ กินข้าวเย็นยังกินแล้ว ฮะ Take care of your health until we meet in Korea. So it's gonna be soon. In next few days. P, is there someone you miss right now? Yes. Indian fans love you. Hi Vietnam. Aku cinta kamu. Love your smile. ต่อไม่ไหวแล้วจริงๆเดี๋ยวค่อยต่อทีหลังดีกว่า ไม่ไหวแล้ว Yeah, I already had dinner.
ซาลาเง ก็มันจะมาบอกว่า วันนี้เราขอจบ mission การต่อเลโก้แต่เพียงเท่านี้เพราะต่อไม่ไหวแล้ว ปวดตาแล้วก็ปวดขาด้วย Can you marry me now? No. ไปก่อนนะครับ ไปอ่าน paper ต่อแล้ว ต้องไปทำ research ต่อแล้ว แล้วก็จะเริ่มเขียน literature review แล้วนะครับ บ๊ายบายครับทุกคน